นักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปพบกับไม้ประดับค่ะ ในวิชาการงานอาชีพของเรานะคะ สำหรับชั่วโมงที่ผ่านมาของการงานอาชีพเราได้เรียนรู้ในเรื่องของไม้ดอกไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของไม้ประดับกันค่ะ สำหรับไม้ประดับนี้นะคะ ก็จะหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่าง รูปทรง สีสันจากลำต้น และใบที่มีความสวยงามค่ะ ไม้ประดับนี้นะคะ เราจะนิยมปลูกประดับตกแต่งอาคารสถานที่ ทั้งปลูกลงดินและปลูกในกระถางได้เลยนะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้คุณครูมีต้นไม้อะไรมาฝากนักเรียนบ้าง ไปกันเลยค่ะ ต้นแรกคุ้นๆตากันบ้างไหมคะ จะเรียกต้นนี้ว่าโกสนนะคะ ต้นต่อไปเคยพบเห็นกันไหมคะ ต้นนี้มีชื่อว่าพลูด่างค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็น ต้นนี้มีชื่อว่า สาวน้อยประแป้งนั่นเอง ส่วนต้นนี้นะคะมีหลากหลายสีเลย และต้นนี้นะคะที่ใบจะมีหนามเล็กๆซ่อนอยู่นะคะ เรียกต้นนี้ว่าสับปะรดสีค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นต้นสีแดงจะเรียกว่าบอนสีค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นบอนสีเช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะคนละสายพันธุ์นะคะ เคยเห็นกันไหมคะ แน่นอนว่าต้องผ่านตามมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้เรียกต้นนี้ว่าเศรษฐีพันล้านนั่นเองค่ะ หน้าตาสวยงามมากค่ะนักเรียน ต่อไปต้นนี้นะคะ เราจะเรียกต้นนี้ว่า เงินไหลมา โอ้โห ต้นเงินไหลมานะคะ นักเรียนเคยเห็นกันไหมคะ ต่อไปนะคะ ต้นเล็กๆต้นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าต้นโมกค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นโมกเหมือนกันค่ะ แต่เป็นต้นโมกเวียดนามค่ะ ต้นนี้น่ารักมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนรู้จักไหมคะ คือต้นอะไรดูจากใบแล้ว ค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นโพนะคะ แต่ต้นโพที่นักเรียนเคยพบเห็นอาจจะต้นใหญ่โตกว่านี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้ บางคนอาจจะคุ้นๆแล้ว ก็คือต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ ก็คือจะมีผลเป็นสีเขียวนะคะ แล้วพอผลนั้นสุกนะคะ ก็จะกลายเป็นสีแดงสดค่ะ สวยงามมากค่ะ นักเรียนลองสังเกตที่ต้นไม้สิคะ จะมีดอกด้วยและก็มีผลสีเขียวๆด้วย ต่อไปนะคะ ต้นนี้นะคะ เรียกว่าเพลมหน้าไต้หวันนะคะ ก็จะเป็นไม้ประดับที่นิยมมาทำบอนไซ เพราะว่าเลี้ยงง่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สองต้นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าต้นเชอรี่แคระและต้นหูกระจงแคระค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะ จะเรียกต้นนี้ว่าตะโกหนูตกกระถางค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน สวยไหมคะ โอ้โห ต้นนี้ดูสวยงามมากค่ะนักเรียนมีดอกด้วย ต้นนี้จะเรียกว่าต้นม่วงเจริญค่ะ ดูจากดอกแล้วใช่ไหมคะ ดอกเป็นสีม่วง ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของไม้ประดับกันนะคะ ไปดูกันสิว่าประโยชน์ของไม้ประดับนั้นมีมากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ ในข้อหนึ่งนะคะก็คือบางชนิดนะคะเราสามารถนำมาเป็นอาหารหรือยารักษาโรคได้ค่ะ อย่างเช่นต้นไม้ที่คุณครูนำมาให้นะคะ ก็คือว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ สามารถนำมาเป็นอาหารหรือว่ายารักษาโรคได้ค่ะ ต้นนี้นะคะจะเรียกว่าว่านกาบหอยหรือว่านหอยแครงนะคะ สามารถนำไปเป็นยารักษาโรคได้เช่นกันค่ะ ต่อไปประโยคในข้อที่สองนะคะ ก็คือสร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้านค่ะ เวลาเราปลูกต้นไม้ไว้รอบๆบ้านใช่ไหม เราหันไปมองทางไหนก็มีแต่สีเขียว จะสร้างความสดชื่นให้แก่เราได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงามค่ะ สำหรับข้อสี่นะคะก็คือใช้ในงานพิธีและโอกาสต่างๆได้นั่นเองนะคะ ข้อห้า การที่เราปลูกต้นไม้เยอะๆแล้ว ก็จะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ และพอเราปลูกต้นไม้เยอะๆแล้ว เราก็สามารถนำต้นไม้ของเรานะคะ ไปเป็นของขวัญหรือของที่ระลึกให้กับคนอื่นได้ค่ะ และข้อเจ็ดค่ะ สามารถสร้างอาชีพให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ คำถามชวนคิดสำหรับวันนี้นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของไม้ดอกไปแล้ว คุณครูยกตัวอย่างทั้งไม้ดอกและประโยคของไม้ดอกไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ก็มาเรียนในเรื่องของไม้ประดับ นักเรียนคิดว่าไม้ประดับกับไม้ดอกเนี่ย มีความแตกต่าง กันยังไงบ้างคะ นักเรียนลองคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ อ่านักเรียนเรามาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ การแยก ไม้ประดับ และไม้ดอกใช่ไหมคะ การแยกไม้ประดับและไม้ดอกนักเรียนพอจะแยกออกไหม คุณครูคิดว่านักเรียนพอจะ แยกออกแน่นอนใช่ไหมคะ ดูสิคะ ดอกกุหลาบ ก็อยู่ในโหมดของไม้ดอกนั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้ง่ายมากๆเลย นักเรียนแยกได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้ในเรื่องของไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับจะมีรูปทรง ลำต้น และใบที่สวยงามค่ะ สามารถนำมาตกแต่งอาคารสถานที่ บ้านเรือน ช่วยสร้างความสดชื่นให้แก่ผู้พบเห็น อีกทั้งยังใช้เป็นของขวัญ ของที่ระลึก และที่สำคัญนะคะ ไม้ประดับบางชนิด สามารถเป็นอาหารและยารักษาโรคได้อีกด้วยค่ะ โอ้โห นักเรียนประโยชน์ มากมายเลยนะคะ สำหรับไม้ประดับนี้นะคะ เรามาดูใบงานของนักเรียนกันนะคะ ใบงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ ให้ทำลงไปในสมุดนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนเปรียบเทียบ ความเหมือนและความแตกต่างของไม้ ดอกและไม้ประดับนะคะ ลงในแผนความคิด โดยนักเรียนทำแผนความคิดเหมือนคุณครู หรือว่าใครจะทำแตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ ช่องหนึ่งเป็นช่องไม้ดอก อีกช่องเป็นช่องไม้ประดับ ว่ามีความไม้ดอกมีลักษณะอย่างไร ไม้ประดับมีลักษณะอย่างไร และสิ่งที่ไม้ดอกกับไม้ประดับ มีเหมือนกัน นักเรียนคิดว่าคืออะไรนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะ ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์นะคะ ย้ำนะคะ พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ อย่ารอของเพื่อนนะคะ เพราะบางวิชาเห็นหลายคนเลย ดูคำตอบจากเพื่อนผิดก็ผิดเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ